งัวบาเกมต้านยาเสพติดครั้งที่ 25 ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมาลำมาลอยครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องเข้าสู่บรรยากาศของงานกีฬาอบต.ครับเป็นบรรยากาศที่พี่ๆน้องๆบ้านเฮาครับคุ้นเคยกันเนาะครับเนาะปีหนึ่งมีเทื่อเดียวครับกีฬาอบต.นี่ยอมกันบ่ได้ครับผมนักกีฬาอยู่ไสนี่ต้องตามมาครับเพราะว่าหยังครับโอ้มันขิงกันได้ตลอดปีจนฮอดเทื่อหน้าพุ่นดีครับผมพี่น้องผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านนี่ไปพ้อกันอยู่ไสก็ขิงกันตัวครับ <laughs> ผมเว้าเล่นซื่อดอกครับผมบ่แม่นจังซั่นดอกครับกีฬาอบต.หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลครับจุดประสงค์ในการจัดก็เพื่อว่าส่งเสริมการออกกำลังกายของคนในชุมชนเพื่อให้ลูกหลานของเฮาครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดโดยการเล่นกีฬาครับส่งเสริมการมีส่วนร่วมในชุมชนเพื่อความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันครับอันจะส่งเสริมให้เกิดความแข็งแรงบ่ว่าทางด้านสุขภาพร่างกายแล้วก็ความเข้มแข็งของชุมชนครับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาทางวาปีปทุมมหาสารคามครับเป็นงานกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับซึ่งเทื่อนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่25แล้วครับโดยสิแบ่งออกเป็น4โซน4สีครับสีที่1ครับสีน้ำเงินประกอบด้วย5หมู่บ้านครับได้แก่งัวบาหมู่1หมู่2หมู่3โนนหนองหมู่10แล้วก็คู่ขาดหมู่14ครับสีที่2สีแดงมี5หมู่บ้านก็คือหนองหว่าทั้ง5หมู่บ้านนั่นเองครับสีที่3สีขาวประกอบด้วย4หมู่บ้านครับก็คือแว้งตอนหมู่5โคกไร่น้อยหมู่6โคกไร่ใหญ่หมู่7แล้วก็หมู่17ครับสีที่4สีม่วงครับมีอยู่5หมู่บ้านคือกันครับได้แก่หนองคูชาติหมู่8โนนท่านหมู่12แล้วก็สาแก้วทั้ง3หมู่บ้านครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับจากพี่ๆน้องๆในชุมชนบ่ว่าสิเป็นผู้นำชุมชนครับเรื่อยไปลงไปฮอดเยาวชนนักกีฬาพุ่นล่ะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาร่วมกับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านครับเพิ่นก็จัดงานได้ออกมาดีที่เดียวครับอย่างที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะมีฮอดขบวนแห่ครับมีขบวนดุริยางค์มีขบวนนักกีฬาแต่ละสีครับผมนี่ก็คือความเอาใจใส่ของผู้นำท้องถิ่นแล้วกับผู้นำท้องที่เฮ็ดให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชนครับเป็นจั่งใดแน่ครับพื้นที่ที่พี่น้องอยู่กีฬาอบต.ปีนี้จัดขึ้นไปครับสนุกสนานกันบ่ครับผมพี่น้องจังใดการเล่าสู่กันฟังแน่เด้อครับเอาขอเชิญพี่เชิญน้องเข้าสู่บรรยากาศกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบางัวบาเกมครั้งที่25ได้แล้วครับผม
ขอบพระคุณท่านนายกพร้อมทีมบริหารครับที่ คิดถึง นะครับคุณครูตัวเล็กๆของเราครับวันนี้ ก็ได้มาทำหน้าที่ ในส่วนที่เป็นส่วนของการบริการชุมชน เอาละครับก้าวเท้าสู่สนามฟุตบอล ของโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบาแล้ว
ตอนนี้ขบวนพาเหรดนักกีฬาก็เข้าสู่สนามที่ใช้จัดการแข่งขันแล้วครับ โดยสิใช้สนามโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบาครับ เป็นสถานที่แข่งขันก็แข่งขันกันอยู่3มื้อครับ ก็คือวันที่ 27 28 29 มีนาครับผม
นะครับมีทีมงานของนะครับอัญเชิญธงสี สีม่วงสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน นะครับไม่แน่ใจว่าจะ ถ้าอยากจะดูความสวยครับก็เดินทางมาที่งัวบาครับโดยเฉพาะในส่วนของอสม อีกว่าไม่เป็นใจสุดให้มากเนาะวันนี้เราเป็นคนประมาทสีแก้งสีไหน นะครับที่ไทยสีแสสีเลือดหมู ครับแต่ว่าวันนี้นะครับมาในนามของคณะคุณครูบริหารร่างกาย สีเหลืองเหลืองส้มๆเนี่ยป้าหลังเดี๋ยวจะบอกว่า สวยงามมากครับขบวนนักกีฬาครับอสมรพสตหนองว่า มาแล้วคณะใหญ่เลย สวยไม่สวยไม่ต้องห่วงครับดูที่คุณอาเชิญป้ายของนักกีฬาก็พอ สวยงามมากครับสวัสดีครับก็หนากันปีไหนกันงานมือก็รอสมบ้านเฮา นะครับสุดยอดมากนะครับแต่งกายเป็นสีเดียวกันครับ
ประธานในพิธีมื้อนี้ก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับ ท่านอนันต์ ขุดีลังครับผม
ว่าเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม ขบวนของนักกีฬาของเราทุกขบวนนะครับก็เดินทางมาถึงยัง สนามของเราแล้ว นะครับทุกท่านทุกคนครับได้เข้าแถว นะครับหน้ากระดานครับในส่วนของด้านหน้าของขบวนนักกีฬาทุกท่านทุกคนเลยนะครับตอนนี้ครับยกเว้นนะครับผู้ติดตามแล้วก็ท่านประธานในพิธี
ขบวนพาเหรดของนักกีฬาประจำสีต่างๆครับก็เข้าสู่ลานหน้าประลัมพิธีแล้วครับเดี๋ยวเฮาสิเข้าสู่พิธีการการเปิดกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบางัวบาเกมครั้งที่25กันครับ
ส่วนของอบต.งัวบาทุกท่านเลยนะครับช่วงนี้นะครับงดการเสิร์ฟก่อน <laughs> เศร้ากัน กีฬาของนะครับบ้านงัวบาของเรานะครับตัวแทนสองท่านครับที่จะได้เชิญธงชาติ นะครับสู่ยอดเสาก่อนนะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ธงกีฬา ทั้งหมดตรง นักกีฬา กำลัง หัน
เสร็จสิ้นการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา แล้วก็เชิญธงสีของสีต่างๆแล้วครับ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับก็ได้กล่าวรายงานแก่ท่านประธานในพิธีครับถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในเทื่อนี้
ที่สำคัญที่สุดให้เกิดความรักความสามัคคีระหว่างท้องถิ่นกับท้องที่ผู้นำสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดการอยู่ดีมีสุขแล้วก็ รู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืนองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาจึงได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 25 นากล่าวเปิดโครงการพร้อมให้โอวาท
ท่านปลัดวรากรหลมยโสปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบา ท่านผู้นำทั้ง 19 หมู่บ้าน ท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาทั้ง 19 หมู่บ้านนะครับแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเปิดการแข่งขันกีฬา งัวบาเกมครั้งที่ 25 ในวันนี้ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ก็ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบา คณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบาที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการแข่งขัน กีฬาในวันนี้ คณะอสม นะครับจากรพ.สต.บ้านหนองว่าที่จะมาร่วมแสดงในพิธีเปิดในวันนี้ ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬางัวบาเกมครั้งที่ 25 ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับผม
การแข่งขันงัวบาเกมครั้งที่25เริ่มต้นแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครั้งหนึ่งใช่ โย ใช่ โยใช่โย เข้าสู่ขั้นตอนในการ จุดไฟที่กระถางครบเพลิงนะครับขอเสียงปรบมือให้เกียรติกับนายทันดนัยปัตมา ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญตัวแทนแต่ละสีครับที่ถือธงสีของกีฬา เรียนเชิญนักกีฬาอาวุโสครับเข้าประจำแท่นนะครับด้านหน้า ท่านผู้อำนวยการบุญธรรมปัทมาเรียนเชิญครับ
พิธีเปิดกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบา งัวบาเกมครั้งที่ 25ก็ทำพิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนักกีฬาอาวุโสนำกล่าวปฏิญาณแล้วขบวนนักกีฬาเคลื่อนออกจากลานหน้าพิธีหลังจากนั้นก็จะมีการแสดงของอสม.ครับผมเสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็นการแข่งกีฬาแล้วครับบัดนั้นโดยจะเริ่มต้นจากอันกีฬาพื้นบ้านก่อนครับ แล้วก็สิเป็นกีฬาในส่วนของกีฬาสากลอื่นๆต่อไปครับผม
ที่ 27 ถึง 29 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ณ สนามโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบาจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบา นะครับ เดินออกมาเลยครับที่ศาลาทรงไทยครับหลังลานพระพุทธรูปนะครับก็นะครับได้แยกย้าย นะครับมาแล้วครับป้ายธงนะครับธงโอลิมปิกงัวบาเกมครับเป็นตัวแทนห่วงอยู่8ห่วงโดยชุดสีแดงๆสวยๆพร้อมขบวนธงกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาธงสีม่วงธงสีน้ำเงินธงสีขาวธงสีแดงพร้อมกับคณะอัญเชิญถ้วยรางวัล นะครับกลุ่มรพสตหนองว่า นะครับเทพบุตรตัวน้อยๆสวยๆหล่อๆทั้งสองท่านเลยนะครับนี่เป็นขบวนของดรัมเมเยอร์ นะครับจาก บ้านหนองว่านะครับรพสตหนองว่า นะครับแล้วก็ขบวนนักกีฬา ต่อท้ายด้วยป้าย นะครับป้ายกีฬาต้านยาเสพติดงัวบาเกครับศูนย์รพสตงัวบาประกอบด้วยหมู่ 1 2 3 4 5 8 10 12 14 16และ18โอ้ยใจสิขาด อ้าวนะครับขบวนกีฬานักกีฬาสีน้ำเงินสีม่วงนะครับขอบคุณผู้อัญเชิญป้ายขอบคุณผู้อัญเชิญนะครับที่เป็นของพระภาษาลมทิศรันขอบพระคุณนักกีฬา นักกีฬาชายนักกีฬาหญิงครับสีน้ำเงินกับสีม่วงก็แยกแถวกันงามงามเนาะ ขอบพระคุณนักกีฬาทุกท่านทุกคนครับนะครับเราก็ออกไปพักก่อนนะครับตามอัธยาศัยก่อนสีนี้ป่าป้าเปิดเติม อสม รับรางวัลพิเศษครับจากท่านนายก ของแต่ละทีมครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบา ท่านอานันต์ขุนรังครับได้ให้โอวาทกับนักกีฬาทั้งสองทีมเรียนเชิญครับ คงแสงธรรม นะครับไม่ต้องห่วงเอามาอย่างนี้เบอร์17คาเมรูน บอลมาออกนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่หมู่10มา หมู่14นี่ นะครับจากครูขาดผู้ใหญ่ทุบเข้าไป
ลงนะสีขาวนะ นำอยู่นะ สีน้ำเงินนะสี ม่วงนะสีม่วงแซงมาแล้วนะสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
กิ่งไปก่อนกิ่งไปก่อนกิ่งไปก่อน
สีขาวสีน้ำเงินสีม่วง สีน้ำเงินผู้หญิงคนสุดท้าย
เอามาแล้วครับเอาคนนะครับนี่ครับคนไม่มีประสบการณ์เอาตอนนั้นว่าไงผู้ใหญ่บรรลือ ถุงเจ็ดถุงเจ็ดถุงเจ็ดถุงสีตอนนั้นผู้มีประสบการณ์ตอนนั้นมีประสบการณ์ตอนนั้นมีประสบการณ์โอ้โหเล่นบ่อยตอนนั้นเล่นบ่อยตามมาด้วยผู้ช่วยองค์เอาผู้มีประสบการณ์ บักลาบ่มีประสบการณ์ที่ลูกเอาฝึกซะก็ลูก
1 2 ตอนนี้สีม่วงสีม่วงนำอยู่นะสีม่วงตามด้วยสีขาวสีขาวจะแซงแล้วสีขาวสีขาวแซงสีขาวสีขาวสีแดงสีม่วงสีขาวสีขาวไปแล้วอ่ะตอนนี้สีแดงสีม่วงสีม่วงนำอีกมาลำดับที่สองสีขาวไม่น่าเชื่อเลยนะที่ส่งนัก
ระหว่างสีแดง กับสีขาว กำลังลงสนามระบาดนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ขอบคุณครับ นี่ครับมีความพร้อมครับ เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย นักกีฬา เคารพท่านประธาน
วันนี้ถือว่า เป็นการแข่งขันกีฬา ต้านยาเสพติดนะครับ งัวบาเกมครั้งที่25
แข่ง
ชมเชยครับผู้ตัดสิน มาช่วยงัวบาทุกครั้งไม่เคยเอาค่าตอบแทนครับ ฟรีตลอดครับ สีแดงเริ่มเล่นก่อนนะครับเบอร์ 24 ลูกชายท่านกำนันเอาแล้วสีขาวยังได้บอลยังครองบอลลูกนี้จังหวะสุดท้าย ไปโดนผู้เล่นของสีแดงออกข้างสนามไป เป็นลูกทุ่มของสีขาว สีขาวนะครับมีแวงต้อนโคกไร่น้อยโคกไร่ใหญ่ครับหมู่ 5หมู่ 6หมู่ 7แล้วก็หมู่ 17มาที่ ขาวครับ ยังไม่ผ่านสกัด เอาสีแดงมาไงลูกนี้โอ้ยมือเพื่อนเล่นยาวานี้นะก็เปลี่ยนโทษว่าไงสีขาว เอาเลยครับสีแดงสกัดขึ้นไป
บอลแพ้สูงเลยแพ้เบิดทุกรูปแบบเลย แพ้หมดความเร็ว
เปิดมาด้วยเท้าซ้ายสีขาวเปิดมาสีแดง สีแดงลูกนี้ผ่านจุดโทษลูกนี้ ไม่เข้าครับโอ้โห
วันนี้ ในนามเยาวชนเราเตะเป็นคู่ที่สองเราไม่มุ่งให้แพ้ชนะกันนะครับแต่เรา เน้นความสมัครสมานสามัคคี นะครับให้ลูกหลานได้มีความรักมีความผูกพัน
จะต้องเล่นด้วย มารยาทที่ดี
อาเจ้าไว้พี่น้องเจ้าไว้ ยิงเลยครับโดยหมายเลข5โอ้แล้วก็เป็นประตูครับลูกนี้
ท่านทำผิดกติกาไหมครับเราแข่งขันกีฬาเยาวชนครับเราไม่ได้แข่งขันนายแบบกับนางแบบนะครับมีแต่คนงามๆ
ข้ามไปก็ได้แล้ว
ขออีกลูกนะครับสีเหลืองยังไม่มากองด้วยกันเลยเร็วครับ สาวสวย ของเราครับประธานครับให้เกียรติตัวเองด้วย โอ้ยครับ เดี๋ยวไปพัฒนากีฬา วันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณจริงนะครับคู่นี้ กำลังโตเข้มเลยทีเดียว ทั้งสองสีครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวไม่ว่าจะเป็นสีแดง
ผู้ตัดสินบอกให้ รอเสียงสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าให้ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวครับสีขาวขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น หมายเลข9ออกนะครับ หมายเลข13เข้า
บอล VIP มีซื้อเป็นตัวสำรองน้ำเล็กน้อยอยู่ได้เนี่ย
เอามีดต้องตัวมีดต้องเดี๋ยว
ได้ลูกเยอะกว่า
นี่ครับ นักเตะของเรานะครับ นี่ครับ
ขาวได้3 ลูก
นี่ครับนักเตะของเราครับ
ไปนะครับ สีแดงได้5นะครับ สีขาวได้2ครับ ต่อไปนะครับ ไม่ดี เราเป็นเรื่องที่ ของเรื่อง
นี่ครับนักเตะบ้านน้องอานะครับ นักเตะบ้านน้องอาครับ โอ้
แต่ว่ามันต้องแม่ของ
นี่บ้านของใครนะครับ มันไหนไม่รู้ ได้เลยครับ ได้แล้ว
เอาละครับนักกีฬาครับเตรียมตัวให้พร้อมมาเลยครับไม่ต้องรอแล้วเหนื่อยหนักมาเหลือเกินแล้ว
นี่แหละครับบรรยากาศของงานกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับ งัวบาเกมครั้งที่25ครับผมเป็นยังไงแน่ครับพี่น้องคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่เป็นวัยรุ่นบ่ครับบรรยากาศของงานกีฬาอบต.ครับ งานกีฬาที่เต็มไปด้วยสีสันความรักความสามัคคีครับ ความเอื้อเฟื้อความเห็นอกเห็นใจกันของชุมชนครับผมยิ่งไปกว่านั้นครับมันคือการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งนั่นเองครับผมเข้มแข็งทั้งสุขภาพร่างกายเข้มแข็งทั้งสุขภาพทั้งสังคมครับที่เพิ่นฮ้องว่าสังคมเข้มแข็งนั่นเองครับผมผู้บ่าวไปเชียร์ผู้สาวผู้สาวก็ไปเชียร์ผู้บ่าวครับผมมากันตั้งแต่ตอนเรียนกีฬาอบต.พุ่นก็มีครับได้แต่งงานแต่งการมีลูกมีเต้าสร้างครอบสร้างครัวด้วยความอบอุ่นก็ย้อนกีฬาอบต.นี่ก็หลายคู่อยู่เด้ครับพี่น้อง <laughs> เห็นลงของสีแดงหลายๆนี่บ่ต้องแปลกใจหรอกครับ <laughs> เพราะว่าผมอยู่สีแดงครับ มื้อนี้ครับอีสานสมปีมาละมาลอยพาพี่พาน้องมาระลึกความหลังครับมาเบิ่งบรรยากาศของงานกีฬาอบต.ครับหรือว่ากีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลครับผม ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นงานกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับ หรือว่างัวบาเกมครั้งที่25ครับจัดขึ้นระหว่างวันที่27ถึง29มีนาคม2568ครับผมเองก็ขอขอบคุณไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับขอบคุณไปทางท่านผู้นำชุมชนของตำบลงัวบาทั้ง19หมู่บ้านครับผมแล้วก็มีสิ่งใดที่ผมเผลอเฮ็ดไปแบบบ่สมมาพาควรก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม โอ้ที่ขาดบ่ได้ครับผมขอขอบอกขอบใจไปทางน้องๆเยาวชนทุกๆคนครับนี่คือเวทีที่ทุกคนจะแสดงออกโดยความสมาร์ทครับผมปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันครับอีสานสมปีมันน้ำมาน้อยครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับที่ติดตามเบิ่งติดตามชมกันครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ